ดูนี่จ้ะทุกคน เห็ดอะ เห็ดมันปูจ้ะ ป่าดิเซนบักอะจ้ะ เหลืองเต็มพื้นดินไปหมดจ้ะ แต่เก็บไม่ได้จ้ะ ทรายเยอะ เนี่ยจ้ะ เหลืองดอกเล็กเหลืองเต็มไปหมด ดูจ้ะ จะถ่ายให้ดูจ้ะ หมุนกล้องไวไป ขอโทษนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ดอกนี้เอาได้เปล่า มีแต่ดินจ้ะ ยิ่งเมื่อคืนฝนตก โอ้ ดอกนี้เอาได้ เอาจ้ะ เมื่อคืนฝนตกเนี่ยจ้ะ อย่างเงี้ย ดอกสวยๆ สวยทั้งนั้นเลยจ้ะ แต่ดิน นี่จ้ะ เหลืองเต็มไปหมดจ้ะ เดินนี่ต้องระวังเลยจ้ะ เหลืองเต็มไปหมด สองดอกนี้เอาจ้ะ ป่าดิเซนบักจ้ะ ใครอยู่ใกล้ๆ มาเก็บจ้ะ ดอกก็โอเคอยู่นะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ดู มันเหลืองไปหมดแล้วจ้ะ ใครชอบเก็บเห็ดมาจ้ะ เนี่ยจ้ะ เหลืองเต็มไปหมด ดู ดอกเล็กดอกน้อย เลือกเอาทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่จ้ะ ยาวไปนู่นเต็มไปหมดจ้ะ อุ้ย เจอเห็ดผึ้งหวานปะนี่ เจอเห็ดผึ้งหวาน ดูจะเลือกเอา ไม่งั้นนั่ง ใครมีเวลาก็นั่ง นั่ง นั่ง นั่งทำได้จ้ะ แต่คนเข้าป่าไปด้วยกันทำไม่ได้จ้ะ ทำงานจ้ะ เนี่ยจ้ะ เต็มไปหมดเหลืองๆ เนี่ยจ้ะ ใช่ทั้งนั้นนะจ้ะ เห็ดมันปู เต็มไปหมดจ้ะ ขอบอกว่าป่านี้ คนไทยเข้าคนไทยออก ทั้งวันก็ยังมีให้เก็บจ้ะ ตาใครดีตาใครได้จ้ะ คนเข้าป่าเลือกเอาจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่ก็จะบรรยากาศรอบป่า นั่นป้านีมากับป้านีจ้ะ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ป่านี้สวยเลือกได้จ้ะ ไงคนเข้าป่าขอเก็บก่อนนะจ๊ะ เห็ดมันปูดอกนี้ ทุกคน ตั้งใจมาหาเห็ดผึ้งหวาน หน้าร้อน ดอกสวยมีดอกเดียวเนี่ยจ้ะ ให้ป้าป้าไม่เอา แต่เจ้าถิ่นก็สกรรมแล้วจ้ะแต่ลองเดี๋ยวกลับไปบ้านไปตัดดูตัดที่มัน นี่ก็ได้เห็ดเดินมาสักพักแล้วจ้ะ ได้เห็ดมันปูครึ่งตะกร้าจ้ะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูจ้ะเพราะว่ามันป่ามันเป็นป่ารกต้องแหวกหญ้า เดี๋ยวจะลองถ่ายให้ FC ดูจ้ะ มันต้องแหวกหญ้าจ้ะ เนี่ยจ้ะมันเป็นต้นโอ๊กอย่างเงี้ยจ้ะ มันเก็บยากจ้ะ ก็ได้เห็ดผึ้งหวานดอกเดียว เนี่ยจ้ะมันต้องแหวก แหนเห็ดมันปู ถ่ายทำยากอยู่จ้ะมันต้องแหวกอะจ้ะ โอ้ขอโทษนะเจ้าขาได้มาหน่อยเดียว แล้วก็ต้องทำความสะอาดไปเลยจ้ะ เห็นตรงนี้อยู่ดอกหนึ่งสวยด้วย อู้หลายดอกไม่ใช่ดอกเดียวหรอกหลายดอกอยู่จ้ะ นี่จ้ะ อือหือ เนี่ยจ้ะซ้ายจ้ะโอ้โหไปทำความสะอาดนี่ ไม่มีเวลาทำนี่ตัดเอาไป ตัดเอาเท่าที่ตัดได้จ้ะ ตรงนี้หลายดอก โหเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นระยื้อระยาเต็มเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ นั่นดอกหนึ่ง เต็มไปหมดเหลืองเต็มพื้นไปหมด เลือกเอาเลยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะมันอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยถ่ายทำยากอะจ้ะ ถ้าเอาแต่ทรายไปมันก็พากันไปอยู่ในตะกร้าอีก ก็คือต้องตัดขาไปเลยจ้ะ ก็ถ่ายทำยากหน่อยจ้ะ ไปเจอกันอยู่อีกป่าหนึ่งจ้ะ โอเคยังไงคนเข้าป่าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ เข้าป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะชอบกินเห็ดอะจ้ะ เห็ดเกิดแล้วจ้ะโอ้โหเนี่ย ต้องตัดจะไม่ตัดไม่ได้เลยเดี๋ยวมันพากันไป พากันเอาทรายไปอยู่ในซอก เอาดอกนี้ ป่านี้เยอะจริงๆจ้ะ ขอตัดขาเห็ด เดินมา ดอกมันเปราะมากเลยจ้ะ เอาใช้วิธีนี้เลย ตัดเอาอย่างนี้เลยจ้ะ โอ้ เห็นกันเปล่าเนาะ ไม่เห็นก็ขอโทษนะจ๊ะ โอ้ จะดูก่อน ดูตรงนี้ก่อนจ้ะ เนี่ยจ้ะ ป่าเห็ดนี้สวยเลือกได้จ้ะ เนี่ย ใช้วิธีตัดเอาอย่างนี้เลย โอ้ย ยุง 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 โอ้ย โอ้ย ยุง ยุงก็เยอะจ้ะ เยอะมากขอบอก อู้ย เนี่ยจะมีแต่เห็ดทั้งนั้น โอ้ย แต่ต้องเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาที่ทรายมันไม่ค่อยเยอะ ถ้าเยอะก็โอ้โห ไปทำลำบากมากจ้ะ กว่าจะออก หมุนกล้องไวไปก็ขอโทษนะจ๊ะ เหลืองเต็มเลยจ้ะ เห็ดเยอะมากจ้ะ แต่ต้องเลือกเอา ไม่เอาจ้ะ พวกนั้นไม่เอา เล็กไปจ้ะ เราสวยเลือกได้ เนี่ยจ้ะ ครึ่งตะกร้าแล้วจ้ะ มาหาผึ้ง หาเห็ดผึ้งหวานไม่มี ไม่มีเห็ดผึ้งหวาน ได้เห็ดมันปูก็เอาเห็ดมันปูนี่แหละจ้ะ เอาไปทำผัดใส่เนยแช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ เวลาหน้ามันไม่มีเราก็จะได้เอามากิน ตั้งแต่มาจะสุดป่าอยู่แล้วจะได้เห็ดผึ้งหวานดอกเดียว ชอบหาใต้ต้นไม้เงี้ยจ้ะ มันสะอาดดีจ้ะ เนี่ยจ้ะ สะอาด โอ้ จะเอาได้ไหมหนอ โห ยุง โอ้ อย่าว่ากันนะจ๊ะ ตัดขาสั้นนะจ๊ะ เพราะถ้าไม่เอาสั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้จ้ะ อยากได้ยาวๆ แต่สกปรกจ้ะ ไปทำความสะอาด ไม่มี คนเข้าป่าไม่มีเวลาทำความสะอาด ต้องทำงานเนี่ยจ้ะ ทำงานแล้วเวลาไม่มี เอ้า เห็นอยู่ตรงไหนอะ อู้ ทับ สองดอกงามๆ ปะเนี่ย โอ้ ดึงมาก็ยุ่ย ขอโทษจ้ะ ป่าเนี้ยเลือกจ้ะ เอาไปทำซอส ใส่มันฝรั่ง ราดมันฝรั่งกิน ราดข้าว อุ้ย ทำได้หลายอย่างจ้ะ ทอดมันนี่แบบอร่อยเลยอะ ทำทอดมันนะจ้ะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยแหละ คนเข้าป่าชอบกินหมดอะจ้ะ ให้มันเป็นเมนูเห็ดเถอะ เป็นเมนูเห็ดกินได้หมดอะจ้ะ ดอกนี้ดอกสุดท้ายแล้วจ้ะ ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยจ้ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าจ้ะ คนเข้าป่าก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนจ้ะ ไม่โชว์ตัวจ้ะ วันนี้ถือกล้องมือเดียวจ้ะ เก็บเห็ดไปด้วย ป่านี้ขอบอกจ้ะ ใครแฟนชอบกินเห็ด เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะ เห็ดป่าดิเซนบักอะจ้ะ เห็ดมันปู เห็ดผึ้งหวาน เห็ดก่อ เห็ดหน้าแร่ เห็ดถ่านมีหมดจ้ะ ยังไงก็ขอกราบสวัสดีจ้า